คุณผู้ชมครับตามมาฮะผมยังมีรถอีกเยอะเลย รถคันนี้ฮะสวัสดีครับผม
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่คือรถนอน
ค่ะ
นอนได้นะ
นอนแบบง่าย
อันนี้คือจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราเอาเบาะขึ้นมามันก็
ๆ มันก็หมุนได้ฮะ
นั่งได้ปกติ
นั่งได้ปกติค่ะ สามแถวแล้วเบาะอันนี้มันก็หมุนได้
อ๋อหมุนได้
หมุนได้สามร้อยหกสิบองศา
มันหมุนได้เองหรือเราไปดัดแปลงครับ
มันรุ่นนี้มันหมุนได้อยู่แล้วค่ะ
หมุนได้เองอ่ะโอ้โห
ค่ะ
อย่างนี้นี่สบายเลยนะฮะ
<chuckles> อือฮึ
โอ้ยอดเยี่ยมมาก
ก็ยังรกยังไม่เข้าที่ <chuckles> ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม
ครับ ขอบคุณครับ
เราตามมาดูคันอื่นๆกันอีกนะฮะ นี่นี่ นี่คันนี้คันนี้ฮะคันนี้ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ คันนี้เนี่ยคือรถตู้ใช่ไหมครับเนี่ย มีการดัดแปลงอะไรไหมครับข้างใน
ต้องทำเป็นที่นอนนะคะ
ทำเป็นที่นอนเราพับเบาะอะไรอย่างนี้ฮะ
ไม่ค่ะทำเป็นเตียงเลย
ทำเป็นเตียงเลย
เข้าไปดูลองเข้ามาดูได้ค่ะ
อ๋อเข้ามาดูครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมตามมาครับ
แต่รกหน่อยนะคะ ยังไม่ได้จัดค่ะ
อ๋อทำเป็นเตียง
ค่ะ ข้างหลังเป็นเตียง
ก็คือ อ๋อปรับเป็นเตียงตรงนี้เลย
ค่ะ
อ๋ออันนี้มีแอร์ด้วย
ใช่ค่ะ แอร์บ้าน
โอ้โห อันนี้ก็สบายเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ไป ออกแคมป์กันบ่อยไหมครับ
ก็เดือนละประมาณเดือนละครั้งอะไรอย่างเงี้ย
เดือนละครั้งนะครับส่วนมากก็จะมาแถวนี้นะอากาศดีๆหรือว่าไปทั่วประเทศเลย
ก็ไปทั่วค่ะ กาญบ้างอะไรอย่างเงี้ยบ้าง
ไปหลายๆจังหวัด
ใช่
อืมครับ พาเจ้าหนูมาด้วย
ใช่ใช่ค่ะไปด้วยกันค่ะ
เขาเขาเขาบ่นไหมฮะหรือว่าไง
ก็เขาก็ชอบอะค่ะ
ชอบ
ชอบค่ะ
สุดยอดจริงขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
เราไปดูคันอื่นๆกันต่อครับคุณผู้ชม นี่มาดูคันนี้โอ้แต่งสวยน่ารักครับ Slow Drive นะฮะ นี่ครับคันนี้ คันนี้งามงามดูดี นะเห็นไหม ดูครับ นี่ เป็นไง ดูดีไหมฮะ คันนี้นี่นะแต่งน่ารักมากมีเตาแก๊ส นี่เห็นไหมมีเตาแก๊สตรงนี้ มีเตาแก๊สด้วย โอ้โหสุดยอด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หนูแอดมินเพจ Slow Drive
เอาจริงเหรอ
เจ้าของรถคันนี้แหละค่ะ
ผมกำลังจะขโมยรถพอดีฮะ
<laughs>
นี่คือรถมันน่ารักมากนะคุณอะไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ ชมพู่ค่ะ
คุณชมพู่ฮะ
อันนี้จากช่องไหนล่ะคะ จะได้ติดตาม
ทีวีภูเก็ตครับ
อ๋อภูเก็ตเลยเหรอคะ
ทีวีภูเก็ตครับ ใช่
โอเค โอเค ของหนูก็ฝากช่องด้วย
ที่
Slow Drive
slow ไม่ใช่ slow ride นะ
ใช่ค่ะ ตอน นี้ Slow Drive ค่ะขับช้าๆ
slow drive ขับช้าๆมาคนเดียวเหรอครับ
ใช่ค่ะ เอามากับแฟนค่ะเอ็ม
เขามีแฟนแล้วเหรอ เอ้าตายแล้ว
อุ้ยยังยังยัง
เราเปลี่ยนช่องดีกว่าไหม ช่องนี้เขามีแฟนแล้วคุณผู้ชม
<laughs> ค่ะ พอดีเขาไปทำรถให้ลูกค้าตรงโซนนู้น
อ๋อ slow drive ทำไมคือคือยังไงฮะมันขับช้าๆหรือว่า
Slow Drive ตอนนี้เลยค่ะ ใช่ค่ะ
ขับเร็วไม่ได้
ใช่ค่ะ เพราะถ้าขับเร็วแล้วเดี๋ยวรถพังนะ
<laughs> แต่ว่ารถคันนี้เนี่ยแต่งได้น่ารักมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นยังไงฮะ ลองเล่าให้ฟังหน่อยว่าทำไมถึงเอารถมาแต่งอะไรอย่างนี้
อ๋อ ถ้าจุดเริ่มต้นก็คือแฟนอะเขาซื้อรถเก่ามา
อ่า
แล้วเขาก็มาบิวเอง
ตั้งใจเอามาทำอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะ อันนี้คันนี้คือทรงนี้ตั้งเมื่อสี่ปีที่แล้วก็คือแบบนี้เลย ไม่มีการปรับเปลี่ยน ไม่มีการติดแอร์ ไม่มี ซึ่งปัจจุบันเนี่ยรถบ้านอ่ะก็คือเขาติดแอร์มีกล่องไฟ
อ๋อ ใช่ใช่
แต่ของเราก็คือยังเดิมๆ แบบเดิมเมื่อสี่ปีที่แล้วเลยค่ะ
โอ้
แล้วก็ภายในเนี่ยก็คือตอนที่ได้มามันเป็นรถบรรทุก ข้างในก็จะไม่ได้สวยงามมาก
อ๋อ
ลองเดี๋ยวเปิดไฟให้ชมค่ะ
เป็นรถบรรทุกนะฮะอ่าครับผมอ่าคุณผู้ชมครับ
ใช่
ผมผมว่ารถคันนี้เนี่ยมันถูกดีไซน์โดยคนที่มีความเป็นศิลปะอยู่มากเลยทีเดียว
ค่ะ
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
อันนี้ก็คือเป็นที่เก็บอะค่ะ ซึ่งซึ่งก่อนหน้านี้มันจะใหม่ๆหน่อย พอไปใช้ไปนานๆไม้มันก็จะเริ่มเปลี่ยนสีอะค่ะ
อ่า ตรงนี้เราก็ทำเป็นเตียงขึ้นมา
ใช่ค่ะก็คือถ้าไม่ทำเป็นเตียงแล้วจะเป็นที่นั่งสองแถว
อ๋อ อ๋อ
ใช่
เราทำเป็นเตียง
ใช่ค่ะ แต่ว่าด้วยที่ว่าพอรถช่างอะเราก็จะต้อง
ครับ
ขนของด้วย
เอาแล้ว
พื้นมันก็เลยจะแบบเนี่ยสึกๆค่ะ
แล้วแล้วแล้วไอ้นี่เราออกได้ไหมเนี่ย
เอาออกได้ค่ะ
อ๋อ
ก็คือพอเอาขึ้นมาปุ๊บก็จะเป็นเตียงสองแถว
แต่ว่าอ๋อเป็นเป็นแค่ตรงนี้นะ
ไอ้เป็นเป็นที่นั่งสองแถว ใช่ค่ะ ก็จะเป็น
ไอ้นี่คือหมอนอะไรอ๋อนอนได้เลย
ใช่ค่ะก็จะเป็นเบาะสี่ก้อน
แรกที่เรามาต่อเติม
อันนี้มีอยู่แล้วค่ะ ก็คือเป็นฐานเตียงอะค่ะ ก็คือเป็นลิ้นชักยื่นออกมาเป็นครัว
<laughs> ก็เลยมาทำเป็นเตาแก๊ส
ใช่ค่ะ
โอ้โหทีนี้อันนี้เราไฟฟ้าล่ะครับใช้มาจาก
อ่าไฟฟ้าไม่ใช้เลยค่ะสะเอ่อเส้นนี้ใช้จากไฟแบตเตอรี่รถยนต์
อ๋อ
แล้วมันกินไฟไม่มากอะค่ะ
ครับ
เราก็จะใช้กันแค่นี้ บางทีเราร้อนเราก็จะใช้แค่พัดลมเสียบกับแบต บางทีก็ยู
อ๋อ
เอส บี ซึ่งเดี๋ยวนี้รถบ้านเขาพัฒนาการไปถึงใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้ใช่ใช่ใช่มันมีแอร์มีอะไรต่างๆแต่ว่าจริงๆเวลาเรามานอนอย่างนี้บรรยากาศมันก็ดีอยู่แล้วนะ
ใช่ค่ะ บางทีก็หนาวมันเหมือนอารมณ์เหมือนเราอยู่ในตู้เย็นอะเพราะว่ารถเรามันมันเป็นเหล็กอะ
เออเออเออ เออเออ
เนี่ยค่ะ
นี่เป็นเหล็กเลยนะ
ใช่ค่ะ ก็คือไม่ได้บุอะไรเลยค่ะ ก็คือเดิมๆเลย เดิมๆมาก็เขอะๆเลอะๆอย่างนี้เลย
ก็แต่นี่มาตกแต่งใช่ไหมเนี่ย
อ่า แฟนวาดค่ะ
โอ้โหสงสัยจบศิลปะมาแน่เลย
ใช่ ไม่นะคะเขาเป็นเซลล์แต่ว่าคือพอเขาซื้อรถเก่ามาทำเนี่ย
<laughs>
แล้วพอเราไปท่องเที่ยว คนเริ่มชอบ
เออ
ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นอาชีพค่ะ
อาชีพอะไรฮะ
ก็คือตกแต่งรถในนาม
อ๋อรับตกแต่ง
Slow Drive
รับตกแต่งรถ
ใช่ค่ะใช่
แล้วโอ้โห
เดี๋ยวเปิดช่อง YouTube ให้ดูสักครู่นะคะ
อ๋อได้ได้ครับคุณผู้ชมนี่มาดูนะฮะตามมาทางนี้ดีกว่าผมผมให้ดูมาดูนะครับคุณผู้ชมตรงนี้เห็นไหมนี่เขาก็มีจริงๆมันก็คือรถตู้ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ มันคือรถบางทีเนี่ยเราไปจอดจอดริมถนนเนี้ย ก็คนคิดว่าเรามาส่งของ คิดว่าเรามาส่งของใช่ค่ะ
รถตรง เออ
ก็เลยอ๋อไม่ใช่เป็นรถนอน
โอ้แต่ข้างในนี่แต่งได้ดีนะตรงนี้เนี่ย
ใช่ค่ะ พอดี
สวยงาม
แรกๆมันจะใหม่กว่านี้ แต่พอมันใช้ไปนานๆแล้วก็
อ่าใช้ไปนานๆใช่ไหม
น้ำเข้าบ้างเพราะว่า
เรา ก็รับแต่งด้วยถ้าใครสนใจเข้าไปในเพจเพจชื่อว่า
ใช่ค่ะ
Slow Drive แหละฮะก็จะเจ่อ
เอ อช่อง YouTube ชื่อว่า Slow Drive ค่ะ
ช่อง YouTube ใช่ไหมฮะ
สักครู่นะ
อ่าช่อง YouTube จะเจอหน้าเราอยู่ในนั้นเลยไหมฮะ
เอ่อจะเป็นผลงานแล้วก็เป็นการท่องเที่ยวอะค่ะ
<laughs> อ๋อนี่ไงคุณผู้ชม เนี่ยรถบ้านราคาจับต้องได้นะครับโตโยต้าไฮไฮเอ็กซ์อะไรเนี่ยนะฮะ
อาค่ะ ก็คือจะเป็นผลงานทั้งหมดที่เรามีอะค่ะ
อ๋อผม อ๋อนี่คือเราทำแล้วถ่ายวิดีโอไว้
ใช่ค่ะ
ไอ้นี่คืออะไรนะรถในฝันห้าหมื่นบาทเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
ไอ้นี่หนึ่งอ๋อนี่ดูเป็นแสนวิวเลยนะโอ้โหสุดยอดจริงครับเข้าไปที่ช่องที่ชื่อว่า
ใช่ค่ะ
Slow Drive
Slow Drive ค่ะ
ใน YouTube ใน Facebook มีไหมฮะ
อ่า เฟซบุ๊กก็จะชื่อเพจ Camper Van ค่ะ
Camper Van นะฮะเข้าไปดูได้เลย
ใช่ ถ้า search ว่า Camper Van ในกูเกิลก็จะเจอเลย
ก็จะเจอนะครับ
ใช่ค่ะ
เราท่องเที่ยวมากี่ปีแล้วเนี่ยแบบเนี้ย
สี่ ปีแล้วค่ะ
สี่ปี
ใช่ แล้วคันนี้ไปไกลสุดก็คือดอยอินทนนท์
โอ้ขึ้นได้นะเนี่ย
ใช่ค่ะ <laughs> แล้วก็คือเดิมๆเลย
โอ้
บางทีนอนฝนตกน้ำรั่วบ้าง เราก็จะเอากะละมังมารองอันนี้เรื่องจริงค่ะ
<laughs> นี่ผมนึกถึงในหนังแบบจะมีตุ๊กแกตุ๊กแกตุ๊กแกอะไรไม่มีนะ
อ๋อไม่มี เนี่ยอย่างอันเนี้ย สีมันผุก็ ตอนแรกฝนตกก็ว่าจะทำสีใหม่แต่พอไม่มีหน้าฝนแล้วก็ไม่ทำแล้ว
อืม
เพราะน้ำไม่รั่วแล้ว
ที่นี่มันเข้าข่ายแบบว่าถ้าปัญหาไม่มาเราไม่แก้นะ <laughs>
ใช่ค่ะ แล้วถ้าบางทีอย่าง awning เงี้ย พอฝนตก
เออ
เราก็จะพาดมาเป็นหลัง ปิดเป็นหลังคา
อ๋อก็มีเสริมมาได้
ใช่ค่ะ
โอเคนี่คุณผู้ชมครับเออแล้วเราเองเนี่ยเมื่อกี้ผมไปสัมภาษณ์ลุงวิทย์กับป้าเกียวเนี่ยเขาอายุค่อนข้างจะเยอะแต่เราดูอย่างเหมือนหนุ่มสาวแล้วทำแบบทำไมถึงมามาชอบไปโน่นไปนี่แล้วเรา
ค่ะ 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 อ๋อ
ยังไงฮะ
ปกติเดิมหนูนอนเต็นท์
อ๋อชอบไปอยู่แล้วแต่ไปนอนเต็นท์
ใช่ค่ะ ใช่ก็คือใช่ แล้วก็ถ้าเป็นโรงแรมก็จะแบบ วันพิเศษก็จะมีโรงแรมที่แบบพิเศษพิเศษหน่อยแต่พอมาเป็นรถเนี่ย
อืมอืม
ตอนนี้ก็ใช้ชีวิตอยู่กับรถตลอด
มันก็ไม่ต้องลงทุนแล้ว
ออกทุกอาทิตย์
ออกทุกอาทิตย์เลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหส่วนมากไปที่ไหนกัน
ก็ใกล้ๆประมาณ ร้อยห้าสิบ โลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าอยู่สาทรค่ะ
อ๋อ อ๋ออยู่กรุงเทพเราก็ไปได้รอบรอบรอบใช่ไหมครับอืม
อยู่กรุงเทพ ใช่ค่ะ เพราะอย่างลูกค้าที่ภูเก็ตอะก็มาเหมือนกัน
แล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้เยี่ยมมากคุณผู้ชมครับ
ไกลสุดก็จะมีลูกค้าที่ยะลา
แล้วเราต้องลงไปแต่งให้เขาไหม
อ่า ลูกค้าบางทีก็สไลด์รถขึ้นมาค่ะ
อ๋อแล้วเราก็มาแต่งให้
ใช่ค่ะ
นะครับงบประมาณเท่าไหร่ก็ไปคุยกัน
ก็คือเริ่มต้นเริ่มต้นโซนนี้
อยากได้แบบไหน
เอ่อ ไซส์นี้นะคะ
อืม
ห้าหมื่นห้า
ห้าหมื่นห้า
ได้เตียงได้
ได้เตียง
ได้เบาะ
ได้เบาะ
ได้เฟอร์นิเจอร์
อืม
ได้ไฟตกแต่ง
ก็เอาคล้ายๆแบบนี้เลย
ก็คือ แค่ลูกค้าถือเสื้อผ้าขึ้น แล้วก็ออกทริปได้เลยใช่ค่ะ
อยู่ได้โอ้โหคุณผู้ชมเป็นไงเดี๋ยวนี้มันสบายนี่ราคาไม่แพง
คือ ตอนนี้ ตอนนี้ช่างอะค่ะ มันจะมีหลายรูปแบบ ก็คือทั้งงานช่างเฟอร์นิเจอร์มาทำบ้าง
อืม
แต่อย่างเราอะ เราอะไม่ได้เป็นช่างเลย
เออ
เราเป็นผู้ที่ใช้รถ แล้วก็ออกไปท่องเที่ยวกับรถ
อ๋อเอาประสบการณ์
แล้วก็พอ ใช่ค่ะ แล้วพอแบบอย่างที่บอกแหละ เนี่ย อย่างพี่เดินมา
อ่า
เฮ้ย รถน่ารัก
อ่า
เขาก็จะดู เออ แล้วแบบรับทำไหม หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าครับผม
ตอนนี้ก็เลยทำมาหลาย น่าจะเป็นร้อยคันแล้วค่ะ
เพราะว่าดูในช่อง
เพราะว่า
YouTube คนดูเยอะมากเลยนะคุณผู้ชมไม่ธรรมดา
ค่ะ
แล้วที่สำคัญเขาไปเที่ยวกันบ่อยน่าอิจฉาจริงเลย
ค่ะ <laughs> อย่างมีโอกาสก็อยากจะลงใต้เหมือนกันนะคะเพราะ
คุณผู้ชมครับ ลงไปสิครับลงไปเลย
ของพี่อยู่ เอ่อ
ภูเก็ตครับ
ตัวเมืองภูเก็ตเลยใช่ไหมคะ
อ่าพอลงไปถึงภูเก็ตผมจะได้ไม่อยู่ไง
อ๋อ โอเค จะได้ แล้วก็เรามาอยู่กรุงเทพแทน
ครับผมเอาละครับคุณผู้ชมครับนี่คือ
ค่ะ
Slow Drive
ใช่ค่ะเดี๋ยวฝากสติกเกอร์ด้วย
ขับช้าช้า อย่าลืมนะจ๊ะ เข้าไปในเพจใน Facebook ใน YouTube มีแน่นอน วันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวขอมอบสติกเกอร์ให้ด้วยขอบคุณค่ะ
ได้ครับได้ครับ